วิทยุราชมงคลธัญบุรีกับช่วงเวลาแห่งความสุข
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับบริษัทสัมพสารจำกัด ขอเชิญร่วมงาน ราชมงคลธัญบุรี นัดพบสถานประกอบการ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราเลือกเฟ้นงานที่ดีมีคุณภาพ และตอบโจทย์ทุกกลุ่มอาชีพจากสถานประกอบการกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บริษัท ผู้ที่สนใจเข้าร่วมสมัครงาน เตรียมตัวให้พร้อม สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สอบถามข้อมูลและติดต่อร่วมออกบูธ ศูนย์สอง ห้าสี่เก้า สามหกสามสอง แล้วพบกันนะคะ
ครับผมแล้วพบกันนะครับ สามหกสามสอง ศูนย์สองห้าสี่เก้า สามหกสามสอง ก็งานตลาดนัดผู้ประกอบการนะครับ ก็เป็นการออกบูธนะฮะ ก็ประจำทุกปีในครั้งนี้ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมนี้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะคุยกันกับทางด้านท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ กับทางด้านคุณสาลินีวังตาลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีที่บอกไปเราก็จะคุยกันในหลายประเด็นด้วยกันนะครับ อาจารย์ครับ ก็เดี๋ยวเราจะคุยกันในหลายประเด็น วันนี้ผมเตรียมไว้ในเรื่องของโครงการนี้นะฮะที่เมื่อวานนี้เราคุยกันว่าผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ย ถืออย่างไรมีเกณฑ์ไหนไหมฮะที่เราบอกว่าคนนี้แหละผ่านแล้ว นะฮะผ่านการ วิเคราะห์ออกมาจากทางด้านของที่ปรึกษาแล้ว และก็
คือจริงๆเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์คือว่าต้องเป็นนิติบุคคล
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมีผลประกอบการเนี่ยติดลบ
ครับ
นะครับในแง่ของรายได้ลดลงกำไรลดลงนะครับอย่างน้อยหกเดือนอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ทั่วไป
ครับ ครับผมตอนนี้
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เชิญครับ
ครับผมอาจารย์ครับ คุณสาลินีวังตาลนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในสายแล้วครับ
ข่าวสาร
สวัสดีครับ ผอ.ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับผมอุดมนะครับอยู่ในสายด้วยนะครับผม
สวัสดี
ค่ะ
ครับผม
ครับผม อ่า ท่านผอ.ครับ ขออนุญาตสอบถามในส่วนของ อ่า โครงการนี้สักนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้น คือทาง ทาง อ่า สำนักงานเองเนี่ย มี มีจุดเริ่มต้นทำไมถึงเราทำโครงการแบบนี้ขึ้นมาครับ
<coughs> ก็คือดูจากของประเทศอื่นเขาอะนะฮะ
อืมครับ
คือในการส่งเสริมพัฒนา เอส เอ็ม อี เนี่ย มันต้องดูตามที่เขาเรียกว่าวงจรธุรกิจด้วย
ครับ
ครับ
เริ่มมาก็สนับสนุนให้เริ่มกิจการที่เราเรียกว่าสตาร์ทอัพที่ของเรากำลังฮือฮาทำกันนะฮะ
ครับ
ต่อมาเนี่ยเมื่อเขาทำกิจการได้เนี่ย ก็สนับสนุนให้เขาเข้มแข็ง แข็งแรงแล้วก็ มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ทีนี้มันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะคะ มันก็จะต้องมีบางกิจการเนี่ยพอพอทำไปแล้วมันตันน่ะ
ครับ
อืม
มันก็จะต้องมีการปรับปรุง
ครับ
อาจจะตันเพราะว่าของที่เรานำนำเสนอไปขายเนี่ย มันไม่โดนใจผู้บริโภค หรือมันอาจจะล้าสมัย หรือว่าเป็นเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจมันไม่เอื้ออำนวย
ครับ
ใช่ไหมคะ เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย ประเทศที่เขาดูแล เอส เอ็ม อี กันดีๆเนี่ยนะ เขาก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าคล้ายๆโปรแกรมเพื่อให้เกิดการฟื้นฟื้นสภาพฟื้นฟูขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม ก็คือเราบิ
นะคะ
มีต้นแบบ
ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยอะค่ะ
ครับผม ตอนนี้เรามี มีต้นแบบเหมือน เหมือนเป็น เป็น เป็น แพตเทิร์น ที่เราไปดูมาไหมครับ หรือเป็นต้นแบบจากที่ไหนครับ ที่ที่
ก็เห็นนิดนึงที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้เหมือนเปียบหรอก
<chuckles> ครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่ใครจะไปก๊อปของใครมา
ครับ
เสื้อของเขาเสื้อกิโมโนคนไทยจะเอามาใส่มันก็ไม่เหมือนหรอก
อืม ครับ
แต่เราเห็นว่าเขามีไอเดียคือเขาเขาเขาทำแบบนี้ กับคนที่มันตันน่ะ
ครับ
อ่า
ใช่ไหมเราก็มองว่าเออของเรามันก็มีอยู่ดังนั้นเราก็เอามาประยุกต์ใช้แต่ว่าจะไปดีไซน์ให้เหมือนเปี๊ยบมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ครับ
มันก็ต้องบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วอะค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วจัด จัดงานเมื่อวานนี้ท่านผอมองเป็นไงบ้างครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็ดีใจที่ <coughs> ผู้ประกอบการเนี่ยมาร่วมงานกันเยอะแล้วก็ทุกท่านก็เออพอตอนที่กลับไปก็ได้ได้มีโอกาสที่จะให้ให้พนักงานสสวนะคะ
ครับ ครับ
เขาพูดคุยพบปะพูดคุยก็พบว่าท่านก็กลับไปด้วยความหวังอ่ะ
อืม
อืม
ตรงนี้สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วมันเริ่มจะติดขัดมีปัญหาเนี่ยค่ะมันจะมันจะต้องสู้ต่ออ่ะใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะต้องมีความหวังแต่เพียงว่าสิ่งที่สสวเราพยายามจะให้เนี่ยคือไม่ให้ความหวังของท่านเป็นแบบลมๆแล้งๆอะค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับ อืม ครับ
นะคะเราของท่านติดขัดเราก็พยายามมาช่วยดูว่ามันติดขัดเพราะอะไร
ครับ
มันต้องแก้กันเรื่องอะไร
ครับ
บางท่านก็ต้องแก้ด้วยปรับปรุงกระบวนการผลิตการให้บริการสมัยให้ต้นทุนมันถูกลง
ครับ ครับ ครับ
บางท่านก็สินค้าของท่านอาจจะต้องเพิ่มเติมนวัตกรรมเข้าไปให้มันโดนใจคนซื้อมากขึ้นใช่ไหมคะบางท่านก็ต้องเพิ่มด้วยการตลาด
ครับ ครับ
บางท่านมีปัญหาทางการเงินก็ต้องพาท่านไปทำการที่เราเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ที่มีอยู่เดิมของท่าน
อ๋อ
ประมาณอย่างนี้แต่ละท่านก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ
อืม ครับ
ครับ
มันแปลว่าเราวินิจฉัยเขา แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้ยาให้ถูกโรค
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ตอนนี้ก็ท่านสี่ห้าร้อยท่านแรกรู้สึกจะสี่ร้อยห้าสิบท่านมั้งแรกเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อก็ก็รู้อาการเบื้องต้นแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ว่านักวินิจฉัยอ่ะของทางราชมงคลเนี่ยก็จะต้องเข้าไปดูในรายละเอียดซึ่งเราเรียกว่าเป็นการโคชชิ่งแบบตัวตัว
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมฮะเราเรา
ครับ
เราจะไม่ทำเป็นแบบกลุ่มใหญ่ๆหรืออะไรอ่าแบบนั้นเพราะว่าเนื่องจากมันมันจะไม่ได้ผลนะคะ
ครับ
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 ปัญหาใครของใครแต่ละคนมันก็มีเป็นเฉพาะกิจและเฉพาะเจาะจงของตัวไปอะค่ะ
เป็นเฉพาะตัว ครับ ครับ
ครับ
เอ่อ ค่ะกลุ่มลูกค้าที่มาเข้าร่วมโครงการเนี่ยผมเข้าใจว่านอกเหนือจากทาง เอ่อประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ก็จะเห็นทางมีลูกค้าของทาง เอ่อ เอส เอ็ม อี Bank ใช่ไหมครับแล้วก็สมาชิกสสว
ค่ะ แบงก์ของรัฐก็ส่งลูกค้าเข้ามา มากหน่อยก็
อ๋อครับ
เอส เอ็ม อี Bank ออมสินก็มีบ้าง
ครับ
แล้วตอนนี้ก็มีหลายๆธนาคารติดต่อเข้ามาเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ก็เลยบอกว่า เออ ก็ต้องข้อที่หนึ่งเลย ต้องให้ ให้ท่าน ท่านผู้ประกอบการเนี่ยมาสมัครเป็นสมาชิกสสวก่อน
อ๋ออันนี้เป็นเงื่อนไข
อ่า ต้องอย่างนั้นแล้วเราก็อยากจะรู้จักท่านไงคะ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ database ของเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วท่านก็บอกว่าท่าน เอ่อ ข้อติดขัดของท่านคืออะไร แล้วท่านเราจะได้จำแนกแยกแยะได้ถูกอะค่ะ
ครับ อ๋อครับผมฮะทีนี้กิจกรรมแบบนี้ที่จัดที่กรุงเทพเสร็จแล้วเอ่อจะมีอีกหลายๆครั้งไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มี เอ่อ กลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในมือเนี่ยประมาณเกือบ สี่พัน รายนะคะ
อ๋อครับ
ก็คงจะเวียนกันจัดกันทั่วไปทั่วประเทศนะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเราได้งบประมาณจาก
แสดง
อ่า คณะกรรมการของสสว ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านให้งบประมาณไว้เนี่ยสำหรับทำได้ หนึ่งหมื่น ราย
อื
อืม
ม
ครับ
นะคะแต่ท่านี้ยัง
ครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีเอส เอ็ม อี ที่เข้าร่วมโครงการได้
มาแค่ อ่า สี่พัน นี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางท่านก็ลังเลอะค่ะ
ครับ
บอกว่า อืม มาเข้าแบบนี้อ่ะ ประเดี๋ยวชื่อเสียงเสีย
อืม ครับ
อ๋อ
อ่า เพราะว่ามาบอกว่ากิจการมีปัญหา ก็กลัวชื่อเสียงเสีย ก็เลยเรียนท่านว่าท่านอย่าไปคิดอย่างนั้นเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องสัจธรรมของชีวิตจริงๆอ่ะมันเป็นเรียกว่า
ครับ อือฮะ
เอ่อ อะไรอ่ะ วงจรวัฏจักรของธุรกิจมากกว่า
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันต้องมีขึ้นแล้วมันก็ต้องมี
ใช่ครับ
เอ่อ ที่มันตันๆไปแล้วก็ต้องมีลงอ่ะ มีโน้มลง สู้เรา
ครับ
เราเห็นว่าของเราพอจะกำลังจะโน้มลงเนี่ย เรามาแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะฮะ
อืม
ครับ
ครับ ท่านผอ. ครับ ถามในส่วนของการที่ผู้ประกอบการเข้ามาร่วมใน ในโครงการนี้แล้วเนี่ยครับ ระยะเวลาของแต่ละ
ค่ะ
แต่ละรายเนี่ย เรามีเกณฑ์ไหมครับว่าจะอีกกี่ กี่เดือน กี่ กี่รอบที่เราจะคุยกัน แล้วทำยังไงครับถึงเราบอกว่าคนเนี้ยผ่านเกณฑ์หรือ สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้แล้วครับ
กี่เดือนนี่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกินสักห้าเดือนมั้งใช่ไหม
ครับ
ครับ
ทั้งหมดนะคะนะฮะก็พยายามให้ไวทีนี้เกณฑ์เนี่ยที่จะใช้ในการวินิจฉัยกิจการเนี่ยมันก็เป็นการสร้างขึ้นมาร่วมกัน
ใช่ครับ
ครับ
ระหว่างทางด้านมหาวิทยาลัยราชมงคลซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ กับทางสสวแล้วก็ธนาคารของรัฐ
ครับ อืม ครับ
ครับ
นะฮะซึ่งทำไมถึงต้องเอาธนาคารมาเกี่ยวเพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นลูกค้าเนี่ยมากที่สุด เขาจะเข้าใจคือในการที่จะบอกว่ากิจการไปได้หรือไปไม่ได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวกระแสเงินสดของกิจการ
อืม ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืม
ว่ามันเข้ามามากมาน้อยแค่ไหนใช่ไหมฮะในปัจจุบันแล้วเราก็ต้องประมาณการไปในอนาคตด้วยว่าถ้าเราปรับปรุงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนของธนาคารเนี่ยเป็นผู้ที่มีทักษะแบบเนี้ยมากที่สุดแล้วในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครที่จะเก่งในเรื่องการทาย
อืม
cash flow ของของกิจการเนี่ยมากเท่าเจ้าหน้าที่ธนาคารอีกแล้วอะค่ะ
ครับ
อืม
ครับผม
ครับผม
ก็เลยต้องให้เขาเข้ามาช่วยในเมื่อเพราะว่าเราต้องเราอยากจะให้เออเนื่องจากเรามีลูกค้าเป้าหมายหมื่นรายใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
เราอยากจะให้การวินิจฉัยเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
อือฮึ
อ๋อครับใช่ครับใช่
นะคะเราจึงต้องต้องใช้ไกด์ไลน์เดียวกัน
อือฮึ
ครับ
ก็คือเราไม่ limit ว่า ไม่มีการกำหนดว่า อ่า ต้องใช้ สาม เดือน สอง เดือน แล้วแต่ด้วยความ การพัฒนาของ ของผู้ประกอบการเองด้วยใช่ไหมครับ ท่าน ผอ. ครับ
คืออันแรกเลยเนี่ยพอเข้ามาก็ต้องเข้ามาวินิจฉัยเป็นรายตัวก่อนใช่ไหมฮะตรงวินิจฉัยรายตัวเนี่ยเข้าใจว่าเขาก็คงถ้าเข้ามาเยอะๆมันก็ต้องมีคิวแหละใช่ไหมฮะแต่ว่า
ครับ ครับ
ครับ
ก็พยายามจะทำให้เสร็จอะวินิจฉัยรายตัวเนี่ยถ้าทำจริงๆไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนนะ
อืมครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ่าพอวินิจฉัยรายตัวได้เสร็จแล้วเนี่ยก็มีปัญหาการเงินก็ไปปรับโครงสร้างหนี้
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ตอนช่วงนี้แหละจะนาน
ก็
อื
อ๋อครับ
ม จะเป็นหน้าที่
เพราะว่าธนาคารเขาก็มีคิวของเขาไงคะ
ครับ
แต่เพียงว่าสาเหตุที่เราเลือกธนาคารของรัฐเนี่ยเพราะว่าเราพอจะพูดจะคุยกันได้อะ
ครับ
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 แล้วก็บอกว่าช่วยให้ไวนิดนึงอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยให้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ระหว่างที่รอแบงค์เขาจะพิจารณาการปรับโครงสร้างจะให้ไม่ให้ยังไงไม่รู้แต่ก็น่าจะให้อ่ะใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ก็เอามาดูว่าจะทำธุรกิจต่อเนี่ยแผนธุรกิจที่มีอยู่ที่จะทำต่อเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
เอาเอาเอาแผนธุรกิจมาดูแล้วถ้าต้องมีการเพิ่มเติมนวัตกรรมคราวนี้มันจะต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
อืม
คือถ้าคิดเองได้นวัตกรรมนี้ท่านผู้ประกอบการคิดเองได้มันก็ไวใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
ถ้าเกิดคิดไม่ได้อะต้องไปเอานวัตกรรมมาจากที่อื่นนะ
ใช่ครับ
อืม
เช่นไปเอามาจากตาม Research Center ของมหาลัยต่างๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องใช้เวลาในการไปช็อปดูซิว่าเออใครเขามีมีการทำสิ่งเนี้ยที่เราอยากได้เนี่ยไหม
ครับ
เออเขามีแล้วเราก็ต้องเขาใครเขาจะไปให้ฟรีๆเขาอุตส่าห์คิดของเขาขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เออก็ต้องมีการไปเจรจาติดต่อซื้อขายกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เอามาเอาได้นวัตกรรมมาปรับปรุงตัวสินค้าบริการของเราแล้วก็ต้องทดลองตลาด
อืม
ทำตลาดใหม่ขึ้นมาอีกทดลอง
ครับ
ครับ
ตลาดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็ใช้เวลามันเป็นขบวนการที่มันไม่ใช่เออโอ้โหลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่ไม่ได้อะ
ครับ
แต่แต่ตลอดระยะเวลาโครงการนี้ประมาณหนึ่งปีใช่ไหมครับ
หนึ่งปีนี่หมายถึงว่าหนึ่งหมื่นรายค่ะ
ไป อ๋อหนึ่งหมื่นราย
แต่รายหนึ่งหนึ่งมันไม่ได้จำเป็นต้องหนึ่งปีนี่ฮะ
ก็คือใครรักษาหายก่อนก็ถือว่า
ใช่
จบก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้วินิจฉัยของเราก็ก็ไม่ได้มีหมื่นคนน่ะ
อาการขึ้นอยู่อาการโรคว่าหนักเบาแค่ไหน ครับผมครับ
อืม
ผู้วินิจฉัยของเราก็ต้องทำไล่ไล่ไล่กันไปอ่ะนะคะ
ครับผมครับ อยากจะให้ท่านผอเอ่อเพราะว่าตอนนี้ฟังอยู่ก็คือว่าเมื่อสักครู่บอกว่ามีอยู่
ทีนี้
สี่พัน รายละที่สนใจเข้ามา
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ที่เรากำลังให้สัมภาษณ์อยู่ผู้ฟังทางบ้านเองเนี่ย ถ้าสนใจก็ยังสามารถที่จะเข้าร่วมติดต่อเข้าร่วมโครงการที่ทางสสวได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ คือเรียนอยากจะเรียนว่าท่านที่ทำธุรกิจไปแล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกไม่ค่อยพอใจกับกิจการของเราเท่าไหร่ เราอยากจะทำการปรับปรุงเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ
ครับ
ท่านก็สามารถเลยที่จะติดต่อเข้ามาเข้าไอ้โปรแกรม Turnaround เนี่ยนะคะ
ครับ
โทรมาเลยที่ call center ของสสวเนี่ย หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง
ครับ หนึ่งสามศูนย์หนึ่งนะฮะ
ครับ
อ่า หรือจะเว็บไซต์ก็ได้ เอสเอ็ม
ครับ
อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
โอเค เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
อ่าบอกเลยว่าอยากจะเข้าโปรแกรมนี้
อืม
ครับผม
แล้วก็จะมี แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อของท่านเอาไว้
ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปเองอะค่ะ
โอ้ดีเลยสะดวกมากเลยฮะ
อืม ครับ
ค่ะก็พยายามอ่ะ เพราะเราเข้าใจไงฮะว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เขาใช่มีเวลาที่ไหนอ่ะ วันหนึ่งหนึ่งเขาต้องทำมาหากินค้าขายใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
อืม
ใช่ใช่ครับ
ก็
ความความคาดหวังหลังจบโครงการเอ่อท่านมองว่าโครงการนี้เนี่ยน่าจะทำให้ เอส เอ็ม อี เอ่อจำนวนเท่าไหร่ฮะสามารถที่จะพลิกฟื้นในแง่ของตัวธุรกิจของเขาได้
ก็มองว่าถ้าเข้ามาหนึ่งหมื่นรายแล้วก็อยากให้กลับฟื้นได้ทั้งหมื่นละค่ะ
โอ้ครับผม
แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ต้องพยายามให้มากที่สุดเท่าที่เท่าที่จะได้อะค่ะ
ให้มากที่สุดใช่ไหมครับ ครับผมฮะ
ครับผม สุดท้ายนี้ครับผมอยากให้ท่านผอ. นะครับได้เชิญชวนนะครับ แล้วก็ อ่า มีกิจกรรมอื่น ๆ หรือมีโปรแกรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจยังไง ก็อยากให้ท่านผอ.
ก็ก็ได้เชิญเชิญนี่ก็เชิญไปแล้วอะนะฮะ
เชิญชวน ครับ
ครับ
อีกอันนึงก็คือในส่วนของต่อเนื่องกับโปรแกรมของ Turnaround เนี่ยค่ะ
ครับ
อาจจะมี เอส เอ็ม อี บางท่านเนี่ยที่มาเข้าแล้วเนี่ยท่านมีความจำเป็นต้องเพิ่มเติมเรื่องสภาพคล่อง
ครับ
ก็โอกาสที่ท่านจะไปกู้เงินจากธนาคารเนี่ยคิดว่ายากแล้วล่ะ
อืม
ครับ
ก็ทางสสวเนี่ยค่ะ ก็ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งอันนึงที่เราเรียกว่ากองทุนพลิกฟื้นขึ้นมา
อ๋อ
เป็นวงเงินทั้งหมด
ครับ
หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ
ครับ
ก็จะให้กู้กับ เอส เอ็ม อี ที่มาเข้าในในโปรแกรม Turnaround เนี่ยรายละไม่เกินหนึ่ง หนึ่งล้านบาท
ครับอืม
นะคะก็เป็นเงินกู้ระยะยาวอะค่ะ ห้าถึงเจ็ดปี
อืม
แล้วก็ไม่คิดดอกเบี้ย
ครับ
ครับ
โอ้ดีจังเลย
คือพยายามจะช่วยให้ฟื้นนะคะ เรียนอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
อืม
ครับ
อย่างนี้ก็
เพราะฉะนั้น คนที่เข้าร่วมโครงการ
มาก็เรียกว่ามาถึงหัวกระไดบ้านละ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านท่านผู้ประกอบการเห็นว่า โอ๊ย ยังไม่โดนใจ ยังไม่อยากเอา อันนี้ก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงให้ดีกว่านี้แล้วอะค่ะเรียนอย่างนี้
ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผม นี่คือเป็นเรื่องราวนะฮะและก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจกับโปรแกรม Turn Around ในตอนนี้นะครับท่านผอ.ครับที่เราก็เริ่มขับเคลื่อนกันอยู่ในตอนนี้แล้วก็จะมีการเดินสายทั่วทุกพื้นที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เข้าใจว่าเดี๋ยวเขาก็จะวนไปออกไปต่างจังหวัดจังหวัดหลักๆอ่าในทุกๆภาคอะค่ะ
อืมคือ
ครับ
ต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องน้อยใจว่ายังไม่ได้เข้ามากรุงเทพแต่ว่าเดี๋ยวลงไปถือไปหาแน่นอน
อ๋อ เพราะว่าถ้าท่านผู้ประกอบการต่างจังหวัดที่เอ่อสมัครมาเนี่ย ก็มีเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังไงยังไงมันต้องไปจัดไอ้ไอ้การทำเนี่ย coaching เนี่ยที่สถานประกอบการของท่านที่ต่างจังหวัดอยู่แล้วอะค่ะ
อืมครับ
ท่านไม่ต้องกังวลใจไปเดี๋ยวมันก็จัดคิวกันไปเรื่อยๆอะค่ะ
ไม่ต้องโดนมาถึงกรุงเทพ ครับผมครับ
ครับผม ครับวันนี้ต้องขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับพูดคุยกับท่านผอ.เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคุณสาลินีวังตาลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมท่านอาจารย์ครับเราก็คุยกันนะฮะก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่เพิ่มเติมจากเมื่อวานนะครับที่เราคุยกัน
ครับ ใช่ใช่
ก็หลายประเด็นเห็นหลายประเด็น
ผมว่ากองทุนพลิกฟื้นหนึ่งพันล้านนี่น่าสนใจมาก
ครับก็เป็นโอกาสนะฮะเพราะว่า
นะฮะ ครับผม
คนที่ทำผู้ประกอบการเองก็มองว่าเอ่อเราจะหาเงินทุนยังไงดี <laughs> พอไปมองธนาคารแล้วมันลำบากลำบากนะฮะเพราะเรื่องของธุรกิจมันมันก็มีขึ้นมีลงนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็
ครับ
กองทุนนี้ก็เป็นอีกกองทุนหนึ่งที่คอย support ช่วยเหลือในอนาคตอีกด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันต่อ
ครับผม ได้ครับผม
เป็นวันนี้เป็นพรุ่งนี้เรื่องของการตลาดด้วย นะครับกับทางโค้ชเดี่ยวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านวิทยากรของเราด้วยนะครับท่านอาจารย์นะครับอุดมธิปกไพรเกษตรนะครับกรรมการรองกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับผม ครับ ครับ
People Media Group จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมพร้อมกับหมดเวลานะครับกับ Smart เอส เอ็ม อี ในวันอังคารนี้นะครับติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับมีข้อมูลมีคำถามอยากจะพูดคุยกับเราในรายการส่งมาได้ทางอีเมลนะครับ radio แปดเก้าห้า ดอท RMUTT แอท จีเมล ดอท คอม นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมครับผมปิยพงษ์ คณวายต้องขอลาไปก่อนพร้อมด้วยทีมงานสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และบริษัท People Media Group จำกัด